สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่น้อง
บพี่น้องครับ ครับร็อคอีสาน
เอา
มิวสิค ครูเด่นพาเลาะมื้อนี้
<laughs>
ครับมากับตาจอมครับตาจอมคนละ พากันไปเบิ่งไฮมากกันเลย ได้แนวกินมานำพี่น้องมื้อนี้ครับได้ลาบเทาแล้วพี่น้องนี่ ลาบเทาครับลาบเทานะครับ ใส่กับป่นกับปูพี่น้องครับนี่ป่นนี่กับปู
อันนี้ซอยบักเขือ
มันๆนี่ ใส่บักเขียนี่แนวกลับความตีนี่
แนวกลับ แนวกลับ
ป่นปูมันๆนี่ตาจอมนี่
มันแซ่บเป็นแต่แซ่บโอ้เหลืองหุยอยู่ว่ะ
มันๆแซ่บๆครับ ยังอุยหุย ห้วยด้วยผักพี่น้องนี่อ่ะ บ่ต้องเอาหลายแล้วแต่จอมนะเฮากินเลยมานี่เอาห้วยซะกันมานี่เอาบักเขียใส่ความขึ้นจะได้นี่
แม่น ใส่ที่หลังใส่ในถ้วยนี่
ใส่ที่หลังเอาเฮาตักก่อนเอาแต่จอมตักเลยครับ
เอา ก่อนเด้อเดี๋ยว
ตักครับตัก เอาพี่น้องครับ บรรยากาศจะมาเช่าครับสวยๆแล้วพี่น้อง
โอ้ เป็นแต่แซ่บอีหลี
ครับอันนี้สุกกันได้ครับไปได้ครับนี่เฮ็ดสุกแล้วนะครับหยุด มื้อนี้ยุบ
ผ่านการ ลวกมาเรียบร้อยฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย
คาเซีย ครับ เรียบร้อยครับปลอดภัยปลอดภัยแซ่บๆครับเอา
โอเค ถ้วยบักใหญ่นี่
เปิดไง อยู่หลังรถแห่แล้วพี่น้องพุ่นรถแห่จอดอยู่พุ่น
บัดนี้เอาบักเขือใส่จักน้อยบัดนี้
ใส่บักเขีย
บักเขือใส่จักน้อยบัดนี้ มันก็น่ากินขึ้นไปอีก
โอ้ครับ
โอ้โหแต่แซ่บ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อเอาเลยเด้อแต่จอมเด้อก็ต้องงั้น เอาพี่น้อง
มามาพี่น้องมาบัดนี้
เอากินรสครับบัดนี้แซ่บๆรสอาหารอีสาน บ่ค่อยได้กินดูเลยเด้นี่โดนได้กินเทื่อนึงพี่น้อง ลาบเทาลาบเทาใส่บักเขีย
พี่น้องพี่แซ่บเป็นแต่ไหน
เอา แซ่บๆใส่บักเขียนำ เป็นไงตาจอมแซ่บบ่ โอ้
เขาท่า
เอาพี่น้อง
เขาท่าคือเฮี้ยเลยล่ะ
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จับจับจับ
โอ้บ่ได้กินโดนละน้ำลายไหล ลองจะข้ามกันนะพี่น้อง
แนวมัก
ของมักตัวนี้
ของมักอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บ
ปั๊บ จริงๆมันบ่มีปูเนี่ยใช่ป่นปลาเลยเนาะอาจารย์ แต่ว่านี่ถือกันกับพี่น้อง
แต่ว่ากับปูมันถือกัน
ถือกัน
มันยำสีสวดๆจักหน่อยไหม
ไหนมันเป็นนาปูมันผมเนาะ แซ่บแซ่บ
กับปูกับกบใส่ปนเท่าใส่ลาบเท่า
แซ่บเพื่อน
ปนกบกับปนปู
โอ้กบนี่กบง่ายเนาะพี่แซ่บเนาะ
กันบ่มีดีเฮาปลาก็ได้บ่มีปลาเอาปลาทูก็ได้
<laughs>
ได้เบิด
หน่อยแล้วหน่อยแซ่บแซ่บ มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
จักหน่อยดิ งัวออกลูกอีกตัวนี่พากินน้องงัว
น้องว่า ปล่อยงัวไปเลยตัวจอมนี่
ปล่อยบ่ปล่อยลามไปคือเก่า
ลามไปสิ เดี๋ยวน้อยสิออกไปให้ครับ ตอนนี้ปลูกหลายอย่างเนี่ยตัวจอมปลูกขาม บักขามยักษ์เอาปีสองปีก็เป็นหมากตัวนี้ถือน้ำได้น้ำดี
ได้แล้ว
จะได้ไปเบิ่งดอก มะกะเล็ดกับดอก
ดาวเรื่อง
ดาวเรื่องดาวเวนเดอร์ได้อยู่สวนครูเด่นว่า ไล่ตาลุนนะครับ ยังไงไปเบิ่งน้ำพี่น้อง
โอ้เป็นแต่แซ่บเบิ่งแน่ บ่น่ะ
แซ่บแซ่บอีหลี
คักก็บ่าวบัวไล่บัด
แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย สุกแล้วครับปลอดภัย ย่ายผู้เฮ็ดครับ เพิ่นต้มน้ำร้อน น้ำร้อนได้อจ้ะ เพิ่นจะเอาลง
ลวก
ลวกครับ
คุมื้อบ่ค่อยมีผู้กินดิบดอก
กาว่า แม่นครับ
มันต้องเฮ็ดสุกเพื่อความ ปลอดภัยเรา
ครับ ป่นเทลงพี่น้อง
ขนาดถ้วยว่าไงก็สิเบิดแล้วนี่ <laughs> เห็นบ่ ตักแปะเต็มถ้วย
มันก็บักเขียเข้ากันดี
บักเขือ
บักทั่วก็ได้บ่ให้บักทั่ว
บักถั่วก็ได้คือกันเบิด
เดี๋ยว พี่น้องผู้อยากครับ เดี๋ยวอยากไปเท่า จังติดต่อมาเด้อมีพี่น้องเอามาขายอยู่ครับ เพิ่นไปหามาบ่มันได้ง่ายได้เท่านี่ก็ได้ ไปนั่งกิ่วเอาเพิ่นว่า เธอสิได้
อันนี้สงสัยออกมาจาก หน้าเชือกหนองค้อ
แม่นบ่ครับเพิ่นไปเกี่ยวเอา ค่อยๆเอาไม้เกี่ยวเกี่ยวจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเธอสิได้ ต้องเอามาสะอาดๆเลยพี่น้อง
อ่างเก็บน้ำหนองค้อ อำเภอนาเชือกห้วยค้อ
ไม่คว้า ไม่คว้า
แถวๆนั่นแหละมีเท่า
ถ้ามันเกิดหม้องใดต่อจ้ะมันเกิดหม้องน้ำสะอาด
น้ำสะอาดน้ำมันหลายน้ำมันหลายน้ำใสสะอาด
ต้องสะอาด ใช้สะอาด
แล้วบัดที่นี่ บ่เคยไปเอาดอกแต่ว่า เขาเจ้าเว้าให้ฟังอยู่ซุ่มไปเอาตารุ่นนี่เขาไปเด้ตารุ่นตาอ่อนไปเอาประจำตาท้องใสพาหมู่ไป ประมาณทีละเป็นกระตาพุ่นน่ะ
เท่านี่ติ
เท่านี่
ไปเอาไม้กิ้วเอาจังซี่ติ
งาม คนไปเอาบักหลาย คนไปเต็มหนองเลย
มันเกิดอยู่หม้องน้ำใสสะอาดเนาะเท่าเนาะ
ผู้ยังหนึ่งก็เอาหวิงไปนำ
แต่ว่าผมเทื่อนึงผมไปพ้อเพราะว่ามันเท่า ไปตึกแหพ้อโอ้ยดีใจคักบ่ปากเลยผู้เดียวเอามา กระตาผานึงมาฮอดย้ายมาขี้ไข่น้ำมา ไอ้ที่ถิ่มอยู่
<laughs> ไอ้ที่เท่า 50% ก็มีเด้อันนี้สงสัย 100% อยู่มันปั่นจืด
บ่ครับ
เท่า 50% นี่มันสิปั่นบ่จืด
นี่
อันนี้เท่าแท้เท่าแท้อยู่นี่นี่มันเส้นมัน
อันนี้เท่าแท้บ่เนี่ย บ่ครับ
เส้น
สมัยกี้กินตำบักหุ่ง
ทุกมื้อนี่ก็แซ่บ มันถึงตำบักหุ่งก็ได้ แซ่บคือเขา
ตำหุ่งขึ้นก็เอาเท่าลงเลยสดเลยติบัดนี้
ปั่น คุยเลยเหรอ
เนาะ
ไม่กี่บ้านเฮาก็บ่อึด
สาหร่ายน้ำจืด
ยามเกี่ยวข้าวไปหาเอาแต่ว่าคุมื้อนี้บ่มีแล้ว บ่รู้มันเป็นไดบ่ดับไป แถวบ้านเฮา
ว้าวกินไปหรอแบบไง
เบิดคือกัน
จอดเบิดก่อนเหรอ
แซ่บพี่น้อง
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่หมอกหลายเลยจ้ะมื้อเช้า
หลายหลายอยู่
อากาศดีดีครับ
บรรยากาศนี่ โอ้ ต้นตาลกับน้ำหมอกนี่คือกัน
เนาะเราไปถ่ายแล้วมื้อเช้านี้ งามงาม บ้านเฮาบ่ต้องไปเที่ยวไกลพี่น้อง อีปูนี่แกะเอามันมัน เห็นบ่ครับ มันอยู่นะ มันนี่ มันยังเหลือๆอยู่ แกะเอาเบิดครับ แกะเอาอีกปะ
ยังไม่ต้อย บ่ พอแล้ว พอ
อิ่มแล้วจิบัดนี้
ตากินข้าวมาแล้ว ขนาดกินข้าวมาแล้วเด้ เบิดเป็นถ้วย กินข้าวง่ายแล้ว
ผมก็เริ่ม
เศร้าแล้ว ว่าสิออกไปให้พุ่นละ หางัวพุ่นละ จะจอมก็ได้
นะ แซ่บพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าตอนออกลูกต้องกินน้องงัวอีกใช่ป่ะ <laughs> ถ่ายคลิปวิดีโออีก มื้อนี้คลิปสั้นๆพี่น้องครับ กินลาบเทาอาหารอีสาน บ้านเฮาแซ่บๆเนี่ย เหลืออยู่ครับ เหลือไว้ตากล้องอยู่ หลายเติบ กะมีหยังก็จะนำมาฝากพี่น้องครับ บ่ได้พ้อพี่น้องอยู่หลายคลิปอยู่ ก็มีภารกิจหลายแนวครับ จะได้ก็ฝากช่องร็อคอีสานมิวสิค ครูเด่นพาเลาะครับ มื้อนี้มากินลาบเทาตาจอมเนาะ ตาจอมเนาะ เดี๋ยวมีหยังอีก
โอเค
จังว่ากันมื้อหน้าครับ มื้อนี้ก็แซ่บๆ สำหรับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับตาจอมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
พ้อกันใหม่ครับ
ครับ ครับ